สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลคำโตนด อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่2 ไร่ นี่คือสภาพทางเข้าไปนะครับ ซึ่งที่แปลงนี้นั้นจะห่างจากถนน4 เลนนะฮะถนนสุวรรณศร ทางหลวงหมายเลข33นะครับประมาณ 8-9 กิโลเมตรครับ ผ่านเข้ามาก็มีบ้านเรือน นะมีชุมชน นะมีร้านค้านะครับ ที่แปลงนี้นั้นเป็นวิวเขานะฮะสวยงามเลยนะฮะบรรยากาศดีมากครับ ที่แปลงนี้นะครับจะ อยู่ใกล้กับ โฮมสเตย์นะฮะที่กำลังจะพัฒนาเป็น จุด ท่องเที่ยวนะฮะจุดค้างแรมนะครับตรงนี้ นะครับเรามาถึง มาสิ้นสุดคอนกรีตแล้วก็ตัดเข้าถนนลูกรังนะครับ เข้าไปอีกประมาณ800 เมตรครับ นะครับวิวเขาที่เรามองเห็นอยู่ตรงหน้าธาราตรงนี้นะครับก็จะเป็นแนวเขาใหญ่นะครับโซน ตำบลคำโตนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ซ้ายมือนี้ก็คือบ้าน หลังสุดท้ายของชุมชนนะครับ ของเรานั้นจะอยู่ห่างจากตรงนี้ออกไปประมาณ800 เมตร ครับเป็นทางลูกรังเข้ามานะครับตรงนี้ เหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนนะครับเป็น บ้านสวนสร้างบ้านไว้สำหรับพักผ่อนนะฮะในช่วงวันหยุดนะช่วงเทศกาลหยุดยาวๆอย่างนี้ครับ มาพักผ่อนมารีแลกซ์ได้ครับบรรยากาศ เงียบสงบเย็นสบายครับตรงนี้ ถ้าเราวิ่งไปถนน ลูกรังเส้นนี้นะครับไปจนสุดเลยนะฮะจะไป บริเวณสำนักสงฆ์นะฮะชายเขา นะครับแล้วก็สามารถที่จะวนออกไปทาง อีกชุมชนอีกหมู่บ้านหนึ่งได้นะครับเป็น โรงเรียนวัดใหม่กวางทองนะครับ นะครับที่ของเราจะอยู่ติดกับ เนี่ยเลยนะครับเป็น ฟาร์มกระชายดำนะครับที่เรามองเห็นเป็น โดมสีขาวๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ ที่แปลงนี้นะฮะไฟฟ้าน้ำประปายังเข้าไม่ถึงนะครับ แต่เราสามารถที่จะขุดบ่อบาดาลนะครับและก็ใช้ ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ครับ หรือว่าเราอาจจะซื้อเครื่องเจเนเรเตอร์สักเครื่องนะครับ สำหรับปั่นไฟ สำหรับแปลงไฟ ได้เช่นกันครับ ซึ่งแปลงข้างๆนะเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับทั้งแถบเลยนะฮะในการ แปลงไฟมาใช้นะครับในสวน นะครับธารามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เป็นสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยเดี๋ยวธาราพา เข้าไปชมบริเวณรอบๆนะฮะ นะครับ นี่เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับตรงนี้ ของเราจะติดกับแนวรั้วลวดหนามของ สวนนะฮะตรงนี้เลย นี่เลยนะครับมาถึงแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะฮะทางเจ้าของที่นะครับปลูกกล้วยนะครับไว้ นะครับบนเนื้อที่2ไร่ตรงนี้ นะครับ นะครับมองไปด้านนี้นะฮะก็มองเห็นวิวเขาที่ เขียวขจีนะฮะสวยงามนะครับ และก็ติดกันนี้ก็เป็นสวน นะครับที่ คุณพี่เขาพัฒนานะฮะปลูกตะไคร้ปลูกใบมะกรูดนะฮะแล้วก็ มี โดมพักผ่อนนะฮะสีขาวๆตรงนั้นนะครับไว้สำหรับพักผ่อนนะฮะเรามีเพื่อนแน่นอนครับแปลงนี้ ถึงแม้จะห่างจาก ท้ายหมู่บ้านประมาณ800 เมตรนะครับ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านแน่นอน นะฮะ ในอนาคตนะครับจุดนี้นะฮะอาจจะเป็นแลนด์มาร์กก็ได้นะครับในการ มาพักผ่อนมากางเต็นท์นอนนะครับเพราะว่า ตรงนี้อากาศเย็นนะครับอยู่ใกล้กับเนี่ยครับชายเขาใหญ่นะครับ2 ไร่เต็มนะฮะรูปแปลง เป็นลักษณะนี่เลยนะครับ ไฮไลท์สีเหลืองนะครับ นี่ติดถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้านะฮะตรง ที่ธาราจอดรถ นี่ ปลูกกล้วยนะฮะ แล้วก็พื้นที่เหลือฝั่งนี้ นะฮะให้สำหรับพัฒนานะฮะ สร้างที่พักอาศัยได้ครับ ราคายกแปลงนะครับ 870,000 บาทครับตรงนี้ นะฮะ 870,000 บาทนะครับ นี่ฮะแนวเขต ชัดเจนนะครับ นี่ นะครับเสานี้ นะครับแล้วก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับตรงนี้ นะครับ ถนนสาธารณประโยชน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงอธิบายรูปแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ธาราจะยืนอยู่หมุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือทางสาธารณประโยชน์นะครับ ทางสาธารณประโยชน์ ฝั่งนี้เป็นสวนนะฮะเนี่ยฮะ ต้นฝายปลายเขา นะที่ปักหมุดไว้นะฮะ ของเราก็สามารถพัฒนาเป็น ที่พักผ่อนได้นะฮะ เป็น บ้านสวนนะครับปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้นะฮะเพื่อสร้างความร่มเย็น ได้เลยครับนะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะฮะ2 ไร่เต็ม นะฮะราคา 870,000 ครับ ราคานี้รวมโอนให้ทุกอย่างครับ ช่วงนี้ก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศก็ ค่อนข้างจะ เย็นสบายนะฮะมีฝนตกปล่อยๆบ้างนะครับบางวัน ตรงนี้ นะครับ สามารถขุดบ่อนะครับบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถมไปแล้วนะฮะแต่ว่า จะมีรอยยุบนะครับจากฤดูฝนที่ผ่านมานะครับตรงนี้ฮะมีรอยยุบอยู่ นะครับเราสามารถที่จะขุดดินตรงนี้ขึ้นไปถม เพื่อที่จะ สร้างที่พักอาศัยนะครับ ได้นะครับ ขุดบ่อนะฮะไว้ เอาน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรนะครับ นะครับหรือว่าจะ ขุดบ่อนะฮะ เทินขึ้นสูงๆแล้วก็ปลูกบ้านนะครับตรงนี้ได้เลย นะตรงนี้นะครับห่างจาก ตัว ศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตคามนะครับ ประมาณ14กิโลเมตรครับ และก็ห่างจาก อำเภอเมืองนะครับถ้าเราเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันนะฮะระยะทางประมาณ30กิโลเมตรครับ ตรงนี้นะฮะถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทางประมาณ130กิโลเมตรครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเป็นโซนวิวเขาทั้งแถบนะฮะฝั่งซ้ายติดเขาใหญ่นะครับ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณ130กิโลเมตร นะ ตรงนี้นะครับไปเที่ยวทะเลนะฮะธาราเปรียบเทียบจากหาดบางแสนหาดบางแสนนะครับเปรียบเทียบจากหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี ระยะทางประมาณ154กิโลเมตรครับ และก็จากตรงนี้ไปจังหวัดนครนายกนะครับระยะทางประมาณ50กิโลเมตร บรรยากาศเงียบสงบดีครับ เหมาะสำหรับพักผ่อนนะฮะในช่วง วันหยุดนะครับ นี่ก็จะมี พี่ที่เฝ้าสวนตรงนี้นะครับ เฝ้าสวนให้กับ ทางด้านเจ้าของที่นะครับ นะครับถัดจากตรงนี้ไปก็เป็นทุ่งนาและก็เป็นคลองนะครับ เนื้อที่2ไร่เต็ม ตำบลคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับตรงนี้นี่เหมาะกางเต็นท์เลยครับ อยู่ใกล้ชายเขานะฮะ เราไม่ต้องขึ้นเขาใหญ่นะครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านนะครับเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ ตำบลคำโตนดนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่2ไร่ โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ ราคาขาย 870,000 บาทนะครับราคานี้รวมโอนนะฮะ ธาราพาเข้าชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อธาราเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601883 ตัวนะครับต่อด้วย56 0860188856 ครับ ครับธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ